อืมอันอันอันมัดนี่มัดห้าสิบแม่นบ่นี่สตอนี่
แม่น
โอ้เบิ่งพี่น้อง สตอจังหวัดชัยภูมิเด้อนี่บ่ถูกเด้อป๊อด
เด้
พูดอะ
นี่โลละ
เห็ด
แปดสิบ
ป๊าดอันนี้เห็ดเพิงเห็ดละโงก อืม
เอามาสตอ ไม่แน่คือหลายอย่างน้ำเนาะเออ
หนูขอโทษด้วยนะ
จ้า
เพียโอ้ยสตอชัยภูมินะจ๊ะไม่ใช่สตอปักใต้เบิ่งฝักแบบเป่งๆเลย พูดอะ อืม สะออนเด้บ่แม่นว่าอยากกินสตอแล้วลงปักใต้บ่แม่นเด้อ
นี่ก็มีเด้อ
พูดนะ เม็ดทีจัดเลยเนาะมีแต่แบบอือหือ
ลงไปโลดเราได้ขาย
โอ้ยมาถ่ายบ่อยแล้วแล้วรู้หมดละ นี่แกะแล้วโอ้โห นี่ก็มีนะคะผมบักเขียบหน่อยนาพุ่น โอ้ยพุ่นพี่น้อง แต่ว่าฤดูกาลนี้คือมันนี่เด้อนี่เนาะพูดอะ
มันนี่เบิดปีนั่นน่ะ
อืม มีมีอยู่แต่ว่าช่วงนี้พูดนะ อุ้ยอันนี้ถุงนี่ปะ
กอยเป็นหนึ่งป่ะแม่
ก้อยก็มี